สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมฝายกั้นแม่น้ำวังที่อำเภอเกาะคานะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำใสมากนะคะ มาชมกันนะคะ
จันเอ๋ยจันนวลแจ่มฟ้า เดือนดาราพรางพราว ค่ำคืนนี้มีแสงดาว หมู่เฮามาลองสะเปา ลอยเอ๋ยลอยลองเหือสำเภา ตำนานมาเก่าเหมือนมา ป่าเวณีลองสะเปาลงคงคา สืบกันมา โบราณนานเนา คือตำนานลองสะเปา ลำปาง จุดพังประทีปสว่างใส สะเปาน้อยลอยลงไป นำพาทุกโศกโรคภัยเป็นตุงใจสวัสดี จันเอ๋ยจันงามอารามตา ทรงกลนดารารัศมี หิมฝั่งน้ำวังนาที หมู่เฮานี้ล้วนมีไมตรีจื่นบาน คือตำนานลองสะเปา ลำปาง จุดพังประทีปสว่างใส สะเปาน้อยลอยลงไป นำพาทุกโศกโรคภัยเป็นตุงใจสวัสดี จันเอ๋ยจันงามอารามตา ทรงกลนดารารัศมี หิมฝั่งน้ำวังนาที หมู่เฮานี้ล้วนมีไมตรีจื่นบาน
เกิดในป่าในเขา ดอยพี่ปันน้ำค่อยๆไหลเป็นทานจนเรียกขานว่าแม่น้ำวัง ไหลลงมาเป็นสายหล่อเลี้ยงสองฝากฝั่ง เปรียบดังสายเลือดเส้นใหญ่ ของเมืองลำปาง
คุณเขา พันนาป่า น้ำค่อยๆไหล คดเคี้ยวลงมา หล่อเลี้ยงชีวิตตั้งแต่ป่าสู่เมืองผู้เคียงนครลำปางมาพันกว่าปี สายน้ำนี้ชื่อแม่วัง
โอ้ แม่วัง ขอฟังฝากใจในสายนาที
โอ้ แม่วังนี้ แหล่งวิถีแหล่งชีวิตของคนลำปาง
หากบ่จืดจ งฮักในสายน้ำวัง
สัญญาบ่หยุดยั้ง ฮักน้ำวังจนสิ้นชีวิต
โอ้ แม่วัง ขอฟัง ฝากใจในสายนาที
โอ้ แม่วังนี้ แหล่งวิถีแหล่งชีวิตของคนลำปาง
ฮักบ่จืดจางฮักในสายน้ำวัง
สัญญาบ่หยุดยั้ง ฮักน้ำวังจนสิ้นชีวิต
โอ้ แม่วัง ขอฟัง ฝากใจในสายนาที
โอ้ แม่วังนี้ แหล่งวิถีแหล่งชีวิตของคนลำปาง
ฮักบ่จืดจางฮักในสายน้ำวัง
สัญญาบ่หยุดยั้ง ฮักน้ำวังจนสิ้นชีวิต
มีชาวบ้านตกเบ็ดหาปลากันหลายคนเลยนะคะเพื่อนๆ ได้ปลากันเยอะนะคะ มาชมความสวยงามของ ฝายกั้นน้ำวังที่เกาะคานะคะ มาฟังเสียงน้ำไหลนะคะ เสียงธรรมชาติค่ะ
โอ้เวียงพิงดังเวียงสวรรค์สวยกว่าถ้อยคำเสกสรรที่พรรณนาเปรียบเปย แดนไหนอื่นหมื่นแสนบ่แม้นได้เลยเฮานี้สุดหาถ้อยเยเปรียบเปรยงามนั้นได้นา หากใครแม้นเที่ยวไปได้เห็นสักคราเขาคงจะจำติดตาตรึงอุรามิเคยเสื่อมคลาย คู่เวียงพิงคือปิงสุดงามสวยอยู่บ่เคยเสื่อมทรามช่างงามซึ้งใจบ่ไหว น้ำใสเย็นมองเห็นจนพื้นหาดทรายปลาน้อยแปลฝูงกระจายอยู่ในธารานาชม ช่างพาฝัน งามนั้นชวนฉันชื่นชม ฉันพลอยคลายความโศกตรมนั่งชมน้ำปิงสุขใจ เบื่อลำน้ำเฮาไปแอวดอยผางาบชวนเพลินใช่น้อยแอวดอยแสนเพลินกระไร มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไพรยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปาน โอ้เวียงพิง แม้นฉันจากไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแห่งกาล บ่ได้ทำให้ข้าเลือน เบื่อลำน้ำเฮาไปแอวดอยผางาบชวนเพลินใช่น้อยแอวดอยแสนเพลินกระไร มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไพรยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปาน โอ้เวียงพิง แม้นฉันจากไปแสนนาน แต่ความหมุนเวียนแห่งกาล บ่ได้ทำให้ข้าลืม
ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย